ครับอันนี้เป็นโรงปุ๋ย ของ หมู่บ้านเนี้ยก็จะเป็นปุ๋ยบอสของอาจารย์ เอกราชสมบูรณ์ทรัพย์แกมาส่งเสริม ให้ใช้ให้กับหมู่บ้านใช้ ผมก็เลย ทำก็เอาไปลองใช้อยู่ ก็ดี ชาวบ้านก็เขาก็นิยมใช้กันทุกปีครับ ก็ ผลผลิตข้าวไปใส่ ต้นลำไยใส่ข้าวก็ได้ ข้าวขึ้น เมื่อก่อนนี่ปีที่แล้วใส่ปุ๋ยเคมีมันก็ได้ประมาณข้าว60 ถังพอดีใส่ปีแรกมันก็ได้ประมาณ80 ถึง 100 ถังครับ
เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับพ่อเกียรติครับ
ข้าวพันกค6ครับ
กข6
อันนี้ไม่ได้โกหกครับจริงๆแล้วทดลองมาใช้แล้วครับมันได้ดีได้ดี
แล้วเราทำเองกับมือ
ครับแล้วทำ
เราย่อมไม่ทำปุ๋ยคุณภาพต่ำ
ครับ ครับ
เราก็ทำสุดฝีมือทำปุ๋ยที่คุณภาพสูง
ครับ ครับ
เอาไปใช้เองก็ประหยัดต้นทุนลง
ครับ ประหยัดต้นทุนลง
แล้วผลผลิตก็
ได้เยอะได้เยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้น อย่างสวนลำไยเมื่อกี้นะฮะเสียดายยังไม่มีเวลาไปดูนาข้าวกัน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ก็ได้ผลมากขึ้น
ครับครับ
แล้วชาวบ้านก็ หันกลับมาใช้กันเยอะ
ครับ เดี๋ยวปีนี้รู้สึกว่าลูกค้าเยอะครับหันมาใช้ปุ๋ยบอสของอาจารย์เยอะ
เยอะนะฮะ
ครับสั่งจองกันปีนี้ก็ทำ100
ครับ
กว่าลูกครับครับ
อันนี้ปุ๋ยบอส บ้านทุ่งโห้งนะครับเป็นบอสทุ่งโห้งนะฮะเป็นบอสทุ่งโห้ง
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับ กระสอบอาจจะไม่สวยงามไหนพ่อเกียรติพาไปดูนี่ฮะ
นะ
กระสอบเป็นยังไงครับ
<laughs> กระสอบนี้ก็ซื้อกระสอบไอ้สีขาวใส่ธรรมดานี่ครับไม่ได้
ทุนน้อย
ครับทุนน้อยก็เลยไม่ได้ใช้
แต่อาจารย์รับรองนะ
เป็น ครับครับแต่อาจารย์รับรองคุณภาพแล้วเพราะว่ากระสอบนี้มันมีตาไม่มีอะไรของไม่เหมือนของอาจารย์นะแต่คุณภาพเหมือนกันครับ
ครับ ครับ เพราะอาจารย์มาส่งเสริมให้ไหนดูตัวปุ๋ยสิตัวปุ๋ย
ครับครับครับ ครับครับเนี่ยฮะ เล็กนะฮะ
ก็คือมีทุกขนาด
ครับ
ตามกำลังของหมู่บ้าน
ครับ
มีทุกขนาดไหนดูดิไหนดูดิ
ทุกขนาดครับ
มีทุกขนาด
ครับ
คุณภาพเดียวกันกับปุ๋ยบอส
ครับ
เนาะ
ครับครับ
นะ
ครับ
แล้วกลุ่มอื่นๆเป็นไงอยากจะให้เขาทำแบบเราไหม
ครับอยากจะให้เขาทำครับผมอยากจะส่งเสริมว่า ทุกบ้านหมู่บ้านทำ แต่ก็แล้วแต่ของสมาชิกของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับเนาะ ครับที่จะให้เขาทำ
แต่ถ้าเราทำเองได้ เราก็ประหยัด
ครับประหยัดรายจ่ายแล้วก็ รายได้เพิ่มขึ้นครับประหยัด
ครับ
เงิน
และยิ่งช่วงนี้รัฐบาลเราส่งเสริมเนาะ
ครับ
สนับสนุนงบโครงการ SML มา
ครับ
ถ้าเราเอามาทำตรงเนี้ยทำให้
ครับจะได้ดีกว่าฮะจะได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าเนาะ
ได้ดีกว่าไปทำอย่างอื่นโครงการอื่นครับ
ก็ อนาคตก็คือปลดหนี้ปลดสินกันละ
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยยาเคมีอะไรมันก็แพง
ครับ ว่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรมาขึ้นทุกวันนะเป็นอะไรเขาว่าขึ้นในรอบวันเลยนะใน
ขึ้นรายวัน
วันต่อวันขึ้นรายวันเลย
แล้วดินก็เสีย
ครับดินก็เสียไม่
สุขภาพเป็นไง <laughs> สุขภาพก็แย่
ครับ
พ่นแต่ยา
ครับพ่นแต่ยาแล้วก็แมลงก็เยอะครับ
ครับ พอหันมาใช้ปุ๋ยที่เราทำเองปุ๋ยบอสตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ดินดีและข้าวก็งามแล้วไม่ว่าผลไม้หรือว่าข้าวทดลองใส่แล้วเมื่อ2 ปีมา แล้วก็3 ปีปีนี้แหละปีกายนี่ก็เมื่อ 2-3 ปีก่อนที่ไม่เคยใช้ปุ๋ย บอสก็ประมาณไร่ละ60-70 ถังเท่านั้นแหละ
กข6
ครับก็6
แล้วตอนนี้
แต่ปีกายที่แล้วไปนี่ประมาณ80ถังต่อไร่
ครับ
แต่ปีนี้
มีบางรายถึง100ไหม
ก็ ที่เขา จองนี่เขาไม่ได้แจ้งยอดให้รู้ครับพอแต่เขาจองเมื่อก่อนนี่ปีกายนี่เขาซื้อมาเขาจอง ลูก2 ลูกปีนี้เอา4-5 ลูก
อ๋อครับก็ดีฮะก็ดีก็ถือว่าได้มากขึ้นก็เฉลี่ยอยู่80
ครับครับ
90 100
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ
ถามทุกคนที่เขาใช้เขาบอกว่า เป็น รายเดียวกันบอกเขาว่าดีแล้วก็ข้าวขึ้น
ครับ
ไม่เคย คนที่ใช้แล้วเขามาสั่งจองทุกคนอ่ะ
ครับ
ครับเขา
คนที่รู้ข่าวก็มาสั่งเพิ่มขึ้น
ครับ ครับสั่งเพิ่มขึ้น
ครับ
บางคนนี่ยังถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีปุ๋ยจะไปใส่ไอ้ต้นกล้ายาง
ครับ
เขาทดลองที่บ้าน เราเนี่ยแหละมีเจ้าหนึ่งเขาไปใส่ กล้ายางเขา
ครับ
ที่แรกเขาว่าไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีเขาซื้อไปกระสอบนึงพอดีกล้ายางเขาโตและเขียวขึ้นปีนี้สั่งอีก4 ลูก
ครับ
เมื่อก่อนไม่ปีกายนี่เขาเอาลูกเดียว
ครับแต่ก่อนนี้ก็คือว่าเราซื้อปุ๋ยบอสจากบ้านอื่น
ปีนี้ ครับ ครับ
แต่ปีนี้เราผลิตปุ๋ยบอสเอง
ครับ
นอกจากทำให้ต้นทุนลดลงเนาะ
ครับครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วเรายังมีรายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยบอส
ครับ
เอากำไรมาปันผลกันเอามาใช้จ่ายในหมู่บ้าน
ครับ ใช้จ่ายในหมู่บ้านครับแล้วก็
ครับ
ทุนเก็บไว้แล้วก็กำไรมันก็ปันผลให้หมู่บ้านพัฒนาแล้วก็ ให้สมาชิกอีก
ครับ
ที่ลงหุ้น
ดีครับดี ก็คือว่าทางเราก็ได้รับการส่งเสริมจากทางรัฐบาลเนาะแล้วก็ภาคการศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะฮะก็เข้ามาส่งเสริมตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับครับ ครับ
วิชาการในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านการเกษตรนะฮะทางเทคโนโลยีทางอะไรต่างๆแล้วก็เราพยายามจะส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้
ครับ
ลดต้นทุน
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นอนาคตของลูกหลานเรา
ครับครับครับ
นะฮะ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับครับครับ
ครับครับขอบพระคุณครับพ่อเกียรติครับครับสวัสดีครับครับ
ครับครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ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 